กินไข่ต้มแบบนี้ทุกวัน อายุจะยืนยาว กินไข่ต้มแบบนี้ทุกวัน อายุจะยืนยาวเพียงสามขั้นตอนนี้ กินไข่ต้มแบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวง่ายๆ เพียงแค่สามขั้นตอนค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ทางช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักเคารพรักทุกท่านค่ะ วันนี้นำเสนอเรื่องสุขภาพน่ารู้ ทุกท่านให้มีสุขภาพที่ดีนะคะ เพื่อนำไปดูแลตัวท่านและดูแลคนที่ท่านรักได้ด้วยค่ะ วันนี้นำเสนอเรื่องการกินไข่ต้มแบบนี้ทุกวันนะคะ อายุจะยืนยาวค่ะ ง่ายๆเพียงแค่สามขั้นตอนดังนี้ค่ะ อายุของท่านจะยืนยาว เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะไข่เป็นเมนูยอดฮิตสำหรับคนไทย ไม่ว่าจะนำมาทำต้มผัดทอดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายค่ะ หลากหลายเมนู ซึ่งไข่ต้มก็เป็นอย่างหนึ่ง ที่หลายคนชื่นชอบค่ะ แต่หลายคนก็สงสัยว่า เอทานไข่ต้มเข้าไปมากๆแล้ว จะไม่ดีหรือเปล่าต้องทานเท่าไรอย่างไรถึงจะดีต่อสุขภาพค่ะ ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้ จึงขอแนะนำว่าวิธีการทานไข่ต้มอย่างไรให้มีสุขภาพดีมีอายุยืนยาวค่ะ ให้ทุกท่านลองนำไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆเพียงแค่สามขั้นตอนเท่านั้นค่ะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ เรื่องนี้ดี มีประโยชน์ ขอกราบทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทางช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณมากค่ะ เรียนเชิญทุกท่านวันนี้นำเสนอสิ่งดีๆดังนี้ค่ะ กินไข่ต้มแบบนี้อายุจะยืนยาว คือข้อที่หนึ่ง เน้นกินไข่ต้มสุกๆค่ะ ต้องบอกว่าไข่สามารถนำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนูมากมายค่ะ แต่อยากแนะนำให้รับประทานเป็นไข่ต้มดีที่สุดค่ะ เพราะว่าการที่เรารับประทานไข่ต้ม ร่างกายจะได้รับพลังงานที่น้อยๆไม่เยอะค่ะ เพราะไข่ต้มหนึ่งฟองให้พลังงานทั้งหมดเท่ากับ เจ็ดสิบห้า กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเรานำไข่ทำเป็นไข่ดาว ไข่ดาวเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วร่างกายจะได้รับพลังงานเท่ากับคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ และถ้านำมาทำเป็นไข่เจียว ไข่เจียวรับประทานเข้าไปร่างกายจะได้รับพลังงานทั้งหมดเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่เลยทีเดียวนะคะ ดังนั้น ไข่หนึ่งฟองถ้านำมาประกอบอาหารที่แตกต่างกันพลังงานก็จะแตกต่างกันไปด้วยค่ะ ฉะนั้นถ้าเราทานแต่ไข่ดาวไข่เจียวหรือไข่เจียวไข่ดาวอยู่อย่างนี้นะคะ ร่างกายก็จะได้รับพลังงานสูงมากๆค่ะ และเมื่อเราใช้ไม่หมดไม่ได้ออกกำลังกาย พลังงานเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไตรกลีเซอไรด์อยู่ในร่างกายของเรา กลายเป็นไขมันสะสมตามร่างกายของเรา ทำให้เราอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ กลายเป็นไขมันสะสมอยู่ในเส้นเลือดได้อีกด้วยนะคะ ดังนั้นขอแนะนำให้รับประทานเป็นไข่ต้มให้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าไข่ต้มมีพลังงานที่ต่ำและควรเป็นไข่ต้มแบบไข่สุกๆด้วยนะคะ แต่การที่เราต้มไข่ไม่สุกหรือทานเป็นไข่ลวกหลายคนสงสัย และถามว่าทานเป็นไข่ลวกได้ไหมคะ จริงๆแล้วนะคะ ไม่อยากแนะนำให้กินไข่ลวกนะคะ เพราะว่าถ้าไข่ต้มต้มลวกไม่สุกแล้ว ก็จะไม่สะอาด ไม่ปลอดภัยค่ะ คืออาจจะมีการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรียหรือ เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆได้จากไข่ลวกที่ไม่สุกได้ค่ะ ฉะนั้นไข่ลวกที่รับประทานเข้าไป ก็อาจจะทำให้มีอาการท้องเสียไม่ดีต่อลำไส้ของเราค่ะ ดังนั้นนะคะ แนะนำว่าถ้าอยากมีสุขภาพที่ดีอายุยืนยาว ต้องรับประทานเป็นไข่ต้มสุกๆจะดีกว่าดีมากที่สุดค่ะ ต่อไป ข้อที่สอง รับประทานไข่ในปริมาณที่เหมาะสมคือทานไข่ปริมาณที่พอเหมาะพอดีค่ะ ข้อนี้สำคัญมากค่ะ หลายคนสงสัยกันเยอะมากๆเลยว่า ในแต่ละวันควรรับประทานไข่กี่ฟอง หรือทานไข่ไม่ควรเกินกี่ฟอง คือว่าอย่างนี้นะคะ ต้องย้อนไปก่อนตอนสมัยก่อนนะคะ ว่าสมัยก่อนจะมีคำแนะนำว่าการที่รับประทานไข่มากๆจนเกินไป อาจจะทำให้ไขมันในเลือดสูงสูงมาก เกิดเป็นเส้นเลือดอุดตันได้ค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้ก็มีงานวิจัยออกมาเยอะแยะมากขึ้นแล้วค่ะ ว่าการที่เรารับประทานไข่เข้าไปเนี่ยนะคะ ไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นเลือดอุดตันค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงสามารถรับประทานไข่ได้ แต่อย่างใดก็ตาม ก็ต้องบอกเลยค่ะ ว่าทุกอย่างที่เรารับประทานมากๆจนเกินไป แบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นจึงควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมปริมาณที่พอดีค่ะ คือสำหรับผู้ที่ร่างกายแข็งแรงดีไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ให้รับประทานไข่วันละ สองถึงสาม ฟองได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ แต่ถ้าสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานโรคไขมัน โคเลสเตอรอลในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูงก็ต้องจำกัดปริมาณไข่ลดน้อยลงมาค่ะ คืออาจเป็นรับประทานวันละหนึ่งฟองหรือ สัปดาห์ละสามฟองถึงสี่ฟองก็ได้ค่ะ ต่อไป ข้อที่สาม เติมใส่เครื่องปรุงน้อยๆๆที่สุดค่ะ เติมเครื่องปรุงแต่น้อยๆค่ะ ข้อนี้สำคัญมากค่ะ ต้องยอมรับว่าการรับประทานไข่ต้มส่วนใหญ่ไม่รับประทานกันเพียวๆค่ะ แต่จะมีการเติมใส่เครื่องปรุงเข้าไปกินกับไข่ ได้แก่ไม่ว่าจะเป็น เครื่องปรุงซอสน้ำปลาซอสพริกซอสมะเขือเทศ อะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ ต้องบอกว่าเครื่องปรุงเหล่านี้ จะมีส่วนประกอบของเกลือโซเดียมที่สูงมากๆเหมือนกันค่ะ ถ้าเราจิ้มจิ้มกินมากๆ เติมเข้าไปมากๆเยอะๆ แล้วร่างกายก็จะได้รับเกลือเข้าสู่ร่างกายมากมาย มหาศาลเลยนะคะ จะส่งผลทำให้ความดันโลหิตสูง ไตทำงานหนักได้ค่ะ ดังนั้นแนะนำว่าควรจิ้มเครื่องปรุง แต่น้อยๆเติมน้อยๆไม่ใช่ไม่ให้เติมนะคะ ส่วนใหญ่ทุกคนจะเติมค่ะ ถ้าไม่เติมเลย จะกลายเป็นว่ากินไข่ต้มแบบไม่อร่อยจะไม่มีความสุขค่ะ ฉะนั้นก็ขอแนะนำว่าให้เติมได้ค่ะ ให้เติมน้อยๆที่สุดค่ะ อย่าเติมมากๆจนเกินไป จึงจะทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นได้ค่ะ ทุกท่าน สรุปนะคะ หัวข้อเรื่องในวันนี้ รับประทานไข่ต้มแบบนี้ทุกวัน อายุจะยืนยาวด้วยสามขั้นตอนที่กล่าวมาแล้วนี้คือ สรุปดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งรับประทานเป็นไข่ต้มสุกๆ หลีกเลี่ยงไข่ลวกไข่ที่ไม่สุก จึงจะทำให้ร่างกายแข็งแรงดีมากๆกว่าค่ะ ข้อที่สองรับประทานไข่ในปริมาณที่เหมาะสม รับประทานไข่แต่พอดีค่ะ คือคนที่ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดี ไม่มีโรคประจำตัวต่างๆ ก็ให้รับประทานได้เลยวันละ หนึ่งถึงสอง ฟองต่อวันค่ะ แต่สำหรับคนที่อายุมากขึ้นอายุมากแล้ว และมีไขมันในเลือดสูงหรือเป็นโรคเบาหวานแบบนี้ ก็อาจจะรับประทานให้จำกัดปริมาณลดลงลดลงมาเล็กน้อย เป็นอาจจะวันละหนึ่งฟองหรือ สัปดาห์ละสามฟองถึงสี่ฟองก็ได้ค่ะ ข้อที่สามรับประทานไข่ต้ม โดยการปรุงด้วยเครื่องปรุงให้น้อยๆที่สุดค่ะ ฉะนั้นแนะนำค่ะ ผู้ที่ชื่นชอบรับประทานไข่ ลองรับประทานแบบนี้ดูนะคะ รับรองว่าสุขภาพของท่านก็จะแข็งแรงและมีอายุยืนยาวค่ะ นอกจากนี้ นอกจากเรารับประทานไข่แล้ว อย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ ก็จะเป็นการช่วยเสริมสร้างสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรง สุขภาพดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ท้ายนี้ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ค่ะ ให้โอกาสได้ดูแลท่านทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีที่สุด ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังเรื่องนี้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสุขกายสุขใจตลอดไปนานๆนะคะทุกท่าน กราบ สาธุค่ะ เรื่องนี้หวังเป็นประโยชน์กับตัวท่านและคนที่ท่านรักค่ะ อย่าลืมบอกต่อส่งต่อแชร์ให้กับคนที่ท่านรักทราบด้วยนะคะ ท้ายนี้ หากท่านใดร่วมกดไลค์กดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานธรรมทานเป็นบุญกุศล ขอให้ท่านมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาทุกวันไม่ขาดสายด้วยเทอญนะคะ กราบสาธุค่ะ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ